เต้นกัน
A few minutes later.
บองนอนอีกแล้ว
กูอยากจะลง อยากจะ
สงสารบอง โต บองตายยัง บองตายยัง บองบอกไม่ไหวแล้ว พี่โต้ใจร้าย เออ <laughs> ดูหน้าดิ อ่าตื่นเต้นตื่นเต้น เรียกบองดิ ชอบเปล่า เป็นของแปลก สำหรับโฟโต้
ไปจับตัวบองแล้ว
แล้วตากดให้ไหมกดให้ไหม อุ้ย อะ บองเงียบไปแล้วบองเงียบไปแล้ว โอ้เดี๋ยวนาตักทำให้ใหม่ครับ อุ้ย โต้ว่ามันจะพังไหม โต้ว่ามันจะพังไหมครับ เดี๋ยวนะตากดให้ กดป้ากดป้า นี่ ตกใจชอบปะ นี่เดี๋ยวนะตากดให้ เต้นเดี๋ยวโตเต้นโตเต้นเดี๋ยว โฟโต้ครับลุกเต้นดิลูก โอ้ยเดี๋ยวบองตาย โตเดี๋ยวบองตาย อุ้ย บองจะตายไหม ตากดให้ใหม่ ให้บองเต้น สงสารบอง
ไปคุยกับมันไปคุยกับมัน รู้สึกเหนื่อยเนาะ
เฮ้ยโต้คุยกับบองดิ โต้คุยกับบองดิ อ่ะถือ อ่ะ โต้ไม่คุยอ่ะ คุยดิ สวัสดีครับก่อน โต้ มันดีใจใหญ่เลย ครับ เต้นใช่ไหม
แม่ นี่
ไหนไหนให้ทำอะไรทำอะไร
เยอะแยะ
อ๋อ เดี๋ยวนะตากด
ปวดฉี่ปะเนี่ย ไปฉี่ไหม เกินเรื่องแล้วเกินเรื่องแล้ว แหม
อ่ะเอาไม่หยุด หืม
เหมือนเจอของเล่นเนอะ เอาพี่ซ้อมยังไม่มาอีกอ่ะ
โฟโต้รักบองไหม รักบองไหม โต้รักบองไหม โฟโต้ครับ บองจะตายแล้ว อุ้ย แอบแอบไปดูสิบองอยู่ไหน โอ้ นี่เนี่ยตาจะกดให้ กดป่ะ เปิดเพลงป่ะ โอ้ยนอน มันบอกย่อนย่อน บองบอกไม่ไหวอู้บองไม่ไหวละ โตบองไม่ไหว
A few minutes later.
เต้นอีกเปล่า อุ้ย โอ้นั่งดูบองแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะตาจะกดให้ มีความสุข อ้าว บองหล่นแล้วโต้ ปีนปีน บองตายแล้วมั้ง โฟโต้ครับ bye bye ก่อน
บายบายก่อน
โต้ bye bye
ก่อนส่งจูบ ส่งจูบ
bye bye ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้โฟโต้ด้วยนะคะ